พันจีนลูกไฟ
สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Vazup ช่องที่พวกเรานั้นนะครับจะพาทุกๆคนนั้นไปพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับล่าสุดนี้นะครับเราได้พาทุกคนนั้นไปพูดถึงเรื่องราวของมังกรที่ว่าน่ากลัวที่สุดเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับที่น่ากลัวมากๆอย่างฮังการีหางหนามใช่ไหมครับทีนี้ครับเราจะพาทุกๆคนนั้นไปทำความรู้จักกับมังกรมากขึ้นครับเมื่อมีฮังการีหางหนามแล้วผมก็อยากจะพาทุกๆคนนั้นไปรู้จักกับพันธุ์จีนลูกไฟกันครับว่าเรื่องราวของมังกรที่มาจากจีนนั้นเป็นมาอย่างไงนะครับในหนังนะครับเราจะไม่ได้เห็นเลยครับว่าเรื่องราวของพันธุ์จีนลูกไฟเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่ามังกรตัวนี้นะครับคือศัตรูผู้ที่จะต้องเผชิญหน้ากับวิกเตอร์ครัมซึ่งเรื่องราวในหนังนั้นก็ไม่ได้เอ่ยเอาไว้ด้วยครับว่าเรื่องราวของมังกรตัวนี้นั้นเป็นยังไงเพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกันนะครับชื่อพันธุ์จีนลูกไฟทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่ามังกรสายพันธุ์นี้นะครับเขาจะพ่นไฟออกมาเป็นรูปวงกลมเลยฮะเป็นกลมๆใหญ่ๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางจมูกหรือแม้กระทั่งทางปากครับลูกไฟของเจ้ามังกรตัวนี้นะครับแตกต่างจากมังกรตัวอื่นๆครับในขณะที่มังกรตัวอื่นๆนั้นจะพ่นไฟเป็นเปลวไฟแต่มังกรตัวนี้จะพ่นไฟเป็นแบบลูกๆครับและลูกไฟนี้นะครับจะมีความทนทานมากกว่าอันอื่นเลยครับคือมันสามารถที่จะเผาไหม้ได้มากกว่าอีกด้วยนอกจากที่จะเป็น signature ที่เป็นรูปไฟแล้วล่ะก็มังกรตัวนี้นะครับยังมีเกล็ดที่เป็นสีแดงเกล็ดเรียบๆครับมีหนามเป็นสีทองอยู่ตามใบหน้าของพวกมันแล้วก็แถวแถบลูกตาด้วยนะครับพวกมันมีขนาดราวๆกับ 2-4 ตันโดยประมาณนะครับและว่ากันว่าเป็นพันธุ์ที่รวดเร็วและก็ฉลาดมากๆเลยนะครับในบรรดามังกรด้วยกันโดยทั่วไปแล้วนะครับพันธุ์จีนลูกไฟเนี่ยจะมีตัวเมียที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ครับไข่ของมันนะครับจะเป็นคล้ายๆกับลูกไฟเลยที่เป็นสีแดงเข้มมีจุดสีทองไข่ของพันธุ์จีนลูกไฟนี้นะครับมีประโยชน์เป็นอย่างมากครับกับการปรุงยาในสมัยศตวรรษที่15และก็16อาหารของพันธุ์จีนลูกไฟนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นสัตว์กินเนื้อครับมันจะชอบกินสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับสิ่งที่มันจะกินก็คือมันจะชอบเป็นอย่างมากเลยครับกับเนื้อหมูและเนื้อมนุษย์ครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับว่านอกจากไข่แล้วเนี่ยที่ว่าเอาไว้ทำยาเป็นผงอะไรพวกนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยหนามของมันนะครับก็สามารถที่จะเอาไปต้มยาเกี่ยวกับยาสระผมได้อีกด้วยนะครับเป็น hair dyeing potion นั่นเองนะฮะในหนังนั้นนะครับเราจะไม่ได้เห็นว่าภารกิจของวิกเตอร์คัมเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่า ในการเผชิญหน้าของวิกเตอร์คัมกับมังกรตัวนี้นั้นนะครับเขาพยายามทำให้มังกรตัวนี้ตาบอดชั่วคราวครับเพื่อแย่งไข่ทองคำแต่ทว่ามันดันไปบดไข่ของมันซะเองด้วยเหตุนี้เลยครับคะแนนจึงถูกตัดออกไปฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเรื่องราวบางส่วนนะฮะที่ Harry Potter เนี่ยไม่ได้เล่ากันนะก็น่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยนะครับฉากการต่อสู้ของเจ้ามังกรตัวนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับเพราะว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยเท่าที่อ่านมาเลยนะมันก็สุดยอดเหมือนกันนะครับแต่น่าเสียดายอย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันน่าจะเอามานะจริงๆแล้วอะ มังกรตัวนี้นะครับมันก็ร้ายกาจเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะด้อยกว่าฮังการีหางหนามซะที่ไหนล่ะความยาวโดยเฉลี่ยเต็มวัยตั้ง25ฟุตเชียวนะครับแถมยังมีนิสัยที่จะชอบกินเนื้อคนอีกฉลาดอีกด้วยมันมีสติปัญญามากกว่ามังกร อื่นๆนะครับถ้าเกิดว่านับตามจริงๆแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรื่องราวของเจ้ามังกรตัวนี้นั้นวันนี้เราก็จะมาฝากทุกๆคนกันนะครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของมังกรที่มีถิ่นฐานจากแถบจีนที่สามารถพ่นไฟออกมาเป็นลูกไฟบอลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางจมูกหรือปากก็ตามนะฮะไม่ว่ายังไงเลยนะครับเรื่องราวของมันผมก็หวังเป็นอย่างมากเลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันนะและก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมเนี่ยไม่สามารถหาคลิปเรื่องราวของมังกรตัวนี้ได้ก็เลยเอารูปมาไว้ก่อนนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะที่นี้นะฮะ แต่ไม่ว่ายังไงเลยก็ตามนะครับผมหวังเป็นอย่างมากนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้กันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อพลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ